สวัสดีเช้าวันอังคารอันสดใสนะครับเช้าวันที่ 12 มิถุนายนนะครับ วันนี้ พาพี่น้องมาดูภารกิจประจำวันนะครับ ที่ซันดาฟาร์มจะต้องทำเช้าขึ้นมาก็จะปล่อยควายทั้งหมดนะครับ 21 ชีวิต ออกไป ทุ่งนานะครับ ออกไปกินหญ้าในทุ่งนาเวลา 6:30 6 โมงเช้าเป็นต้นไปครับ ภารกิจตื่นเช้ามา 6 โมงก็ตื่นนะครับ แล้วก็ ลำดับนั้นก็จะมาดูแลคอก แล้วก็มาดูแลวัว ที่เป็นทั้ง3ชีวิตนี้นะครับวัวที่เป็นอาจารย์ ใหญ่นะครับ อาจารย์ใหญ่3ชีวิต นะ1 2 3นะครับ มี แม่ใหญ่นี่ แล้วก็มีแม่กลางแล้วก็แม่เล็ก นะ3ชีวิตนี้เช้าขึ้นมาก็จะต้องมา กวาดขี้เขาออกจากพื้นคอกนะครับ ปกติก็จะเป็นขี้หนาๆแบบโน้น นะครับ2 วันเราจะกวาดกันทีหนึ่งครับพี่น้อง2 วันเราจะกวาดให้เขาทีหนึ่งแล้วก็อาบน้ำให้เขาครั้งหนึ่ง2 วันนะครับ ในรอบ2 วัน เพราะถ้าวันเดียวขี้มันยังจะน้อยนะครับ ถ้ามาทำมันก็จะไม่คุ้มเหนื่อย แล้วก็มันก็ยังไม่สกปรกอะไรมาก แต่ถ้า2 วันนี้ขี้จะพอประมาณเลยครับเนี่ยครับขี้จะเยอะประมาณนี้ ถ้าเป็นตากแห้งก็จะประมาณ1กระสอบนะครับถ้าแห้งแล้วก็จะได้ขี้ประมาณ1กระสอบ ที่ผมตักเอาไปข้างนี้คือข้างนี้เป็นคอกดินนะครับ เป็นคอกควายไก่พอตักไปกองอย่างนี้ครับ มันก็จะเขี่ยไก่ก็จะเขี่ยกระจายออกไป แต่เดี๋ยวก็จะแห้งนะไม่ต้องตากแดดก็แห้งได้นะคอกดินแบบนี้เพราะควายอยู่ตรงนี้แค่3ตัว เป็นคอกกว้างนะครับ นี่เป็นการทำงานของผมเองทุกวันกิจวัตรประจำวันก็จะมีประมาณนี้ครับ แล้วก็ ถ้าไม่ล้างคอก ถ้าวันไหนล้างคอกก็จะไม่ทำความสะอาดบริเวณรอบนอกนะครับ แต่ถ้าวันไหนไม่ล้างคอกก็จะทำกวาดเก็บกวาดบริเวณรอบนอก บริเวณในกลางนะครับ แล้วก็ดูแลความเรียบร้อยส่วนต่างๆ เรื่องขยะเราเน้นนะครับ พี่น้องการเลี้ยงสัตว์ต้องเน้นอย่าให้มีขยะพลาสติกนะประเภทเชือกฟางถุงพลาสติก ถุงแกงถุงอาหาร เราจะต้องมีเตาเผาขยะ นะครับที่ทำไว้ประจำเลยนะครับ เดี๋ยวสักวันหนึ่งนะครับจะทำเตาเรื่องเตาเผาขยะให้กับพี่น้อง เตาเผาขยะประจำฟาร์มจำเป็นจะต้องมีครับนะฮะจำเป็นจะต้องมีถ้าเรากองเผาทั่วไปเนี่ย มันจะไม่สะอาด มันจะเป็นเศษได้ มันจะทำให้ลูกสัตว์นะครับทำให้ลูกสัตว์เอาไปเอาถุงพลาสติกมากินได้ เดี๋ยวค่อยว่ากันในเรื่องของการทำความสะอาดเนาะเรื่องเตาเผาขยะ เดี๋ยวผมค่อยถ่ายทำให้พี่น้องดูสักคลิปหนึ่งนะครับ นะฮะเนี่ยครับก็จะทำอย่างนี้เป็นกิจวัตร เราจะต้องทำให้เป็นกิจวัตรสำหรับ ตัวผมเองนะครับผมเป็นคนทุพพลภาพผมจะใช้กิจวัตรประจำวันเนี่ยครับทำให้มันเป็นกิจวัตรเพื่อหนึ่งออกกำลังกายนะครับเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงสองเพื่อสุขภาพจิตที่เรามีความสุขกับการทำงานนะครับผมเห็นเขามีร่างกายที่สดสะอาดสดสมบูรณ์เนี่ยครับเอาโคลนออกล้างเอาโคลนออกจากร่างกายเขาพอร่างกายเขาสะอาดจิตใจเราก็สดใสผ่องแผ้วไปด้วยพี่น้อง นะครับก็วันนี้ ก็มีคติมาให้พี่น้องได้คิดนะครับมีคติมาพี่น้องให้คิดเกี่ยวกับเรื่อง จง เอาอย่างนะครับเอาอย่างคนที่เขาพูดให้ฟัง นะครับแล้วก็จงเอาเยี่ยงคนที่เขาทำให้ดู นะครับชีวิตเราจะได้มีแนวทางนะครับพี่น้องเราจะได้มีแนวทางในการทำงานจะได้มีกำลังใจนะครับเหมือนกับพี่น้อง FC บางคน บอกว่าซันดาทำอะไรผมเอาด้วยเพราะว่าพี่น้องบางคนก็ทุพพลภาพคล้ายๆกันบางคนก็เป็นเกาต์บางคนก็เป็นโรคไตบางคนก็เป็นเบาหวานบางคนก็ ทุพพลภาพอย่างอื่นนะครับผมมีเพื่อนทุกที่ร่างกายทุพพลภาพเยอะมากนะครับเยอะมากแล้วเราก็เป็นกลุ่มที่ได้คุยกันตลอดนะครับได้เอางานเอาการมาโชว์กัน ว่าคนทุพพลภาพเราก็มีงานนะครับมีงานดูแลสุขภาพสัตว์ วัวพวกนี้ผมเอามาเลี้ยงไว้นี่ไม่ได้เอามาเพื่อให้เขามีลูกนะครับ เขาเป็นอาจารย์นะครับเขาเป็นอาจารย์สอนมาอยู่กับผมเนี่ย2 ปีแล้วแม่เนี้ยทั้งสองตัวเนี่ยครับมาอยู่2 ปีแล้วส่วนตัวเล็กนั้น เพิ่งเข้ามาได้ยังไม่ได้เดือนกว่าๆนะครับสองตัวนี้มาอยู่2 ปีแล้ว เขาก็มีลูกศิษย์เป็นร้อยคนแล้วนะครับเนี่ยเขา จริงๆเขาเป็นงัวที่จะถูกขายออกไปเชือด ผอมนะครับแม่เนี้ยถ้าพี่น้องจำได้นะครับผอมเหลือแต่กระดูกเลย ถ้าพี่น้อง FC รุ่นเก่าๆที่จำได้จะรู้จักแม่ดำนี่ดีนะครับแม่ดำนี่จะผอมมากๆนะผอมมากๆแล้วก็ร่างกายก็ป่วยด้วยโรคต่างๆมา ผมเองก็เอามารักษามาดูแลจน นางได้อ้วนท้วนสมบูรณ์แต่ก็ไม่ได้ปล่อยให้มีลูกนะครับคือถือว่า ให้เขาได้เป็นอาจารย์นะครับได้ฝึกลูกศิษย์แล้วก็ต่อชีวิตเขา ก็มีมาตายที่นี่2 ตัวแล้วนะครับ มาตายที่นี่2 ตัวใช่ไหม2 ตัวนะครับ2 ตัวแล้วที่เป็นอาจารย์แล้วมาเสียชีวิตที่นี่ก็ ด้วยโรคต่างๆที่เขาเป็นนะครับด้วยโรคต่างๆที่เรารักษาเขาเยียวยาเขาไม่ได้อาทิเช่นเป็นฝีในปอดบ้างแล้วก็ ไม่รู้สึกจะตาย ตัวเดียวนะครับ ตัวเดียวหรือ2 ตัวผมไม่มั่นใจเลย ตัวเดียวนะอ๋อสองตัวครับพี่น้องสองตัว น่าจะใช่นะครับ นะฮะ น่าจะใช่สองตัว นี่ครับก็ เอามาให้พี่น้องดูนะครับพร้อมคติวันนี้ว่าจงเอาอย่างคนที่พูดให้ฟัง และจงเอาเยี่ยงคนที่ทำให้ดูนะครับ พี่น้องเราจะได้มีธงเราจะได้มีเพื่อน นะสำหรับพี่น้องที่ ติดตามก็ต้องขอบคุณฝากกดไลค์กดแชร์กันไปครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับให้ช่องของเราในการดำเนินการนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากช่องไว้ในอ้อมใจของพี่น้องด้วยนะครับ ช่องของเราเป็นช่องของเกษตรกรพูดคุยเรื่องการเลี้ยงสัตว์กันนะครับนี่ผมก็จะล้างอย่างนี้นะครับ2 วันล้างครั้งหนึ่งก็จะเอี่ยมนะครับ ล้างสะอาดเลย ทำความสะอาด ให้เขาจะได้นอนสบายสบายนะครับ ไม่มีแมลงมารบกวน สำหรับวันนี้ฝากไว้นะครับ พี่น้อง จงเอาอย่างคนที่เขาพูดให้ฟังนะครับ แต่จงเอาเยี่ยงคนที่เขาทำให้ดู สวัสดีครับ